ผมชอบพากย์ไทยและคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบเหมือนกัน อย่างทีมพากย์พันธมิตรเนี่ยไม่ว่าจะพากย์เรื่องไหนผมก็ชอบไปหมดอะแต่ในทางกลับกันเราไม่ได้ได้ยินแค่พากย์ไทยเพียงอย่างเดียว แต่มีอีกชื่อหนึ่งที่เราน่าจะรู้จักกันดี นั่นก็คือพากย์นรก ผมพูดตามตรงก็คือผมไม่รู้ว่าพากย์นรกมันคืออะไร และไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แต่เท่าที่ผมรู้ก็คือผมรู้จักพากย์นรกจากคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าแซกโซโฟน และเกิดใครที่ดู YouTube มานานพอและแก่หน่อยๆนะครับ ก็น่าจะรู้จักกับคำนี้ดี กูไม่กินปลาร้า
กูไม่กินปลาร้า
ด้วยความสนุกของพากย์นรกเนี่ยผมว่ามันมีอยู่สองอย่างครับ อันแรกคือความตลก และไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนผมหรือเปล่า มันสนุกที่ lip sync เราลองไปดูตัวอย่างกัน
กูไม่ขาย ตูด ตูดไก่ก็ไม่ขายอย่างนั้น
ผมว่าความสนุกของมันเนี่ยเกิดจากการพากย์ของเขาเนี่ยมันตรงปากพอดี บวกกับ context ที่เขาเล่าเรื่องเนี่ยมันฉีกจากหนังไปเลย ซึ่งผมว่ามันเป็นสิ่งที่ครีเอทีฟมากๆ แล้วแบบคนจะทำต้องมีจินตนาการสูงมากอะแต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดผมบอกว่าพวกเราทุกคนสามารถทำ lip sync ได้ล่ะ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับ project อันนึงที่มีชื่อว่า Wave to Lips โปรเจกต์นี้เนี่ยเขาใช้ AI ทำให้ปากเนี่ยตรงกับเสียงพากย์โดยใช้ Deep Learning เออขอโทษครับอะอะไร Deep Deep นะ Deep Learning ฮะ อะไร Deep นะ เออมันคือ Deep Fake สำหรับเอาเสียงพากย์ไปใส่ปากอะอ๋อ Deep Fake โอ้ยพูดแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้ว Deep Fake ใช่ไหมทุกคน เออ ใช่ใช่ใช่ Deep Fake จบแล้วเออแต่แต่แต่มันไม่ใช่ Deep Fake นะเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนดูก็ไม่สนใจหรอก โดยโปรเจกต์นี้เนี่ยเขาได้สร้างโค้ดบน Colab ให้เราสามารถนำไปใช้ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ จี พี ยู บนเครื่องคอมของเราเลย เดี๋ยวเราลองไปดูผลลัพธ์กัน โดยตัวอย่างแรกเนี่ยเป็นคลิปของพี่เอก Heartrocker จากหนังเรื่อง Escape Plan สอง
ตรงจุดนี้ไม่รู้เป็นอะไร คนจะเยอะเป็นพิเศษ
และเมื่อเรา generate โดย เอ ไอ ก็จะกลายเป็นภาพประมาณนี้
ตรงจุดนี้ไม่รู้เป็นอะไร คนจะเยอะเป็นพิเศษ
ผมนี่อย่างชอบ
ไม่ต้องกลัวหรอก งูเห่ามันเอาแต่เห่าไม่กัดหรอกนะ งูนะไม่ใช่หมา
ยาหม่องมันแก้แมลงสัตว์กัดต่อย
ใช่ ผมเคยทาตอนโดนมดกัดหายคันเป็นปลิดทิ้ง
เคล็ดขัดยอกน้ำร้อนลวกแผลพุพองเป็นหนองเชื้อราบนหนังศีรษะ
ใช้เย็นเปรกเจ้าของเดียวกับโทนาฟ
เฮ้ย เด็กใหม่วะ
มีตังค่าขนมป่าวะโกนด่าสุดใหม่ปากของมึงอ่ะอุดไป ยืนด่ามึงจนรถไฟฟ้าเลิกวิ่งกูเดินกลับบ้านแม่งโคตรจะสุดไกลมึงกำลังจะตายมึงจะตายไปสบายแต่กระจายกูยังมีสมุนอีกร้อยที่ทำให้มึงน่ะวอดวายแต่กระจายสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติมันต้องมีเพราะว่ากูน่ะอันตราย
ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าโปรเจกต์นี้มันดีแค่ไหน และผมว่าต่อไปเนี่ยเราน่าจะลองสร้างคลิปสั้นๆจากโปรเจกต์นี้ดู พวกนายอ่ะพร้อมไหมไม่ไม่ไหวหรอก มีแค่เรากับนายเองนะ แล้วพวกที่ถ่ายมาเยอะเมื่อกี้หายไปไหนหมดอ่ะ ก็เมื่อกี้มันร่างแยกอ่ะ ฮะร่างแยกไง ก็แยกร่างออกมาอีกดิก็ก็ได้ก็ได้เซาซีจริง กระทายแยกเงาพันล่าง โอเค ผมว่าพวกเราพร้อมแล้วใช่ไหมพวกเราพร้อมบอกไว้พร้อมไหมกูไม่รู้อะแต่เริ่มเลยนะ
มึงกำลังจะตายมึงจะตายไปสบายแต่กระจายกูยังมีสมุนอีกร้อยที่ทำให้มึงน่ะวอดวายแต่กระจายสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติมันต้องมีเพราะว่ากูน่ะอันตราย
อ้าวรออะไรอะ ตามกูไหม ลูกพี่เขาไปแล้วอะก็ตามไปดิวะ โอ้ โอ้ ต้องขอโทษแทนลูกน้องด้วยนะบางทีเขาก็รุนแรงแบบนี้แหละแต่ว่ามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ฉันมียาให้นายสองอันสีฟ้าและสีแดง ถ้าเลือกสีฟ้านายต้องเจอกับความจริงอันเจ็บปวด แล้วถ้าเกิดเลือกสีแดงอะเหมือนกันแค่รสสตรอเบอรี่ อายาฮู นีโอข้าคือพ่อของเจ้า ฉันไม่เชื่อ มันปะปะปะเป็นไปไม่ได้ใจเย็นใจเย็นกูกูล้อเล่นนี่เฉยมามามานั่งดูทีวีดีกว่าหนานี้ มีปืนหมอวะ หลบหลบหลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล <laughs> ทำได้แค่นี้เหรอ เจอนี่หน่อยเป็นไง เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง อยู่ไหนวะเฮียเมื่อกี้เก็บไว้ตรงนี้นี่ ตรงไหนวะ เอ๊ะตรงนี้ผมวะแป๊บนึงแป๊บนึงนี่ไงปืนกล้วย สวัสดีคนดูทุกคนนะครับทุกคนอาจจะงงว่าตอนจบนี่มันอะไรกันเนี่ยคือผมจะพูดความจริงเลยนะกูหาตอนจบลงไม่ได้ <laughs> แต่ช่างมันในวันนี้เนี่ยเรื่องที่ผมอยากพูดก็คือช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยผมพยายามทำคลิปให้ได้ประมาณอาทิตย์ละครั้งแต่ว่าในคลิปถัดไปเนี่ยผมพยายามจะศึกษาในเรื่องของเกม development แล้วก็เอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยการทำเกม development เนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ผมถนัดมากเท่าไหร่มันจึงทำให้ learning curve ของผมเนี่ยมันสูงมากๆเลยดังนั้นผมคิดว่าคลิปถัดไปเนี่ยมันอาจจะออกช้าหน่อยนะครับโดยผมคิดว่าคลิปหน้าเนี่ยน่าจะออกประมาณเดือนหน้านะครับน่าจะมีอะไรให้ทุกคนรู้สึกตื่นตาตื่นใจกันบ้างล่ะแล้ววันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับบ๊ายบาย